<laughs> ข้านี่นะ ชีวิตข้านี่มันช่างโสภาจริงๆวันๆเนี่ย เห็นไหมข้าหาเงินได้ง่ายอ่ะ เนี่ย เก็บของเก่าขายวันหนึงก็ได้หลายร้อยเชียว และเนี่ยนะ ของเก่าทั้งนั้น ขวดน้ำในมือของข้าเนี่ย มันเป็นขวดน้ำเปล่านะไม่ใช่ขวดเหล้าขาวข้ากินเข้าไปจนจะหมดขวดอยู่แล้ว ไม่เห็นจะบินได้เลยอ่ะ <laughs> แล้วเนี่ยเนี่ยของเก่าที่ข้าเก็บไปขายเนี่ยเนี่ยสามสี่กระสอบเนี่ย เนี่ยเห็นไหมเนี่ย วันหนึ่งเนี่ยได้เงิน พอซื้อกับข้าวประทังชีวิตของข้า แต่ข้าก็มีเงินเก็บนะ เพราะของเก่าที่ข้าเก็บเนี่ย เพราะว่าข้าไม่ได้อยู่ในกฎเกณฑ์ของใคร อยู่ในกฎเกณฑ์ของตัวเองทั้งนั้น <laughs> วันไหนขี้เกียจก็ไม่เก็บ วันไหนขยันข้าถึงจะเก็บไปขาย <laughs> สบายชีวิตข้า <laughs>